สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง StAr Astro TaroT Roving นะคะ เอาพลังงานบวกมาให้ทุกคนเช่นเคย Energy นี้ก็จะเป็นพลังงานที่ เกี่ยวกับธาตุนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นธาตุลมนะยินดีต้อนรับธาตุลมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีความเกี่ยวข้องกับลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ที่เป็นเมถุนตุลกุมนะคะ มาดูคลิปนี้ได้นะคะ ทุกคนแล้วก็ ก่อนอื่นฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กระดิ่งนะคะ กดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ไว้กันตรงนี้นะคะ ทุกคน แล้วที่สำคัญคือก็จะประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมเลย ก็คือใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปเปอร์เสริมดวง ทักมาที่ไลน์ของไข่นะคะ K H A I D O Z ตามนี้นะคะ ทุกคนเอาไปช่วยพลังงานกันนะคะ แล้วก็ขอความกรุณานะ ใครที่ add มานะคะ add ไลน์มาหาไข่ ขอความกรุณาสำหรับผู้ที่ add มาคือขอคนที่มีจุดประสงค์หรือมีความพร้อมในการอยากจะเช็คไพ่หรืออยากจะสั่งวอลเปเปอร์ให้คุณมีความพร้อมกับการอยากจองคิว แล้วค่อย add มานะคะ อืม อ่ะโอเค ทีนี้พลังงานตรงนี้ขอมาดูหน่อยนะคะ พลังงานดวงของชาวธาตุลม ชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ เมถุนตุลกุม พลังงานของลมเป็นอย่างไรบ้างขอดูหน่อยค่ะ พลังงานของลมเป็นอย่างไรบ้างขอดูหน่อย พลังงานของธาตุลมเป็นอย่างไรบ้างขอดูหน่อยนะคะ พลังงานของธาตุลมพลังงานเป็นอย่างไร จีมี heart to heart conversation คู่รักบางคู่อาจจะต้องมีในเรื่องของการสื่อสารกันเป็น keyword สำคัญ ของคลิปนี้อีกคลิปหนึ่ง อาจจะเป็นลมที่อยากจะ สื่อสารกับใคร อยากจะเข้าใจกับใคร อยากจะมีอยากจะให้ใครซื่อสัตย์กับเราได้ อยากจะคุยกับใครตรงไปตรงมาได้ อยากจะรู้ใจลึกๆของใคร อยากจะให้ใครเปิดใจกับคุณ อยากอยากจะมีโอกาสที่คุณกับใครเปิดใจกันได้ อยากจะแบบเหมือนใจถึงใจต่อกันได้สำหรับบางท่านตรงนี้บางคนอาจจะมีโอกาสแบบนี้ได้ไพ่มันถึงขึ้น แต่บางคนมันมีความปรารถนาอยู่ในแบบนี้ไพ่มันเลยขึ้นเช่นกัน ทีนี้ energy ตรงนี้พลังงานมีไพ่ trust ด้วย เพราะฉะนั้น this situation is calling for you to have faith คือมีคู่รักตุลบางท่านที่มีความเชื่อมั่นในพลังงานของรักของกันและกัน แต่สำหรับตุลบางท่านหรือโทษสำหรับตุลเมถุนกุมนะพลังงานตรงนี้เป็นลมไม่ใช่ราศีพลังงานตรงนี้คือ ธาตุลมอะค่ะ มันมีพลังงานบางท่านที่ถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้มีรักอะไรที่รู้สึกว่าเชื่อใจหรือเชื่อมั่นไว้ใจอะไรใครได้ พลังงานนี้ต้องการจะมาให้ เขาเรียกว่า energy บวกๆต้องการจะส่งพลังงานเป็นนางฟ้าที่ต้องการส่งพลังงานให้พวกคุณคือว่า อะไรก็ตามที่มันเป็นอยู่หรือเกิดขึ้นมาหรือบางคนเป็นลมที่แบบว่าโอเคพลังงานรักคือไม่ว่าสถานการณ์ยังไงคุณจะต้องเชื่อมั่นและศรัทธาเพราะไพ่มันคือ this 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 uh, situation is calling for you to have faith แปลว่าสถานการณ์ตอนเนี้ยในชีวิตรักของบางท่าน คุณจะต้อง calling คุณจะต้องเรียกความเชื่อมั่นศรัทธาของคุณ คือบางทีอย่างที่ไข่ชอบบอกเลยคือเราไม่จำเป็นต้องศรัทธาหรือเชื่อมั่นหรือเชื่อใจใครทั้งหมดมนุษย์ทุกคนเป็นอะไรที่แบบว่าก็มนุษย์อะเนาะ แต่เราควรจะมีศรัทธา ด้วยแบบเขาเรียกว่าศรัทธาด้วยใจของเราที่แบบ ศรัทธาด้วยพลังงานบวกศรัทธาในรักศรัทธาในความสุขที่เราจะมีไข่เป็นคนหนึ่งที่เป็นคนที่พิสูจน์กับการมีศรัทธาตรงนี้แล้วจนในวันนี้ไข่มีแบบทุกวันนี้ถ้าใครที่ติดตามไข่มาตลอดจะจะเห็น ในเขาเรียกว่าในสองปี ก็คือเอาเอาจริงๆก็คือในหนึ่งปีดีกว่าในหนึ่งปีที่คนที่ติดตามไข่มาแรกๆจะรู้เลยว่าอันนี้คือไข่จะพยายามสื่อถึงผู้ติดตามใหม่อะนะคะ คือใครที่เป็นผู้ติดตามเก่าๆจะรู้เลยว่าในช่วงหนึ่งปีที่ไข่ทำคลิปมาต่อทำช่องมาแต่ตอนแรกๆเลยอะ ทุกคนจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของไข่แบบบิ๊กเชงมากๆมาจนถึงทุกวันนี้ในเรื่องของความรักและทุกอย่างเกิดขึ้นจากพลังงานบวกทั้งหมดค่ะและความรักตัวเอง และความมีศรัทธา อันนี้ ให้ให้พลังงานบวกมากๆไหนมาดูพลังงานหน่อยสิว่า ดวงของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมพลังงานเป็นอย่างไรบ้างคะในเดือนกันยายนดวงของชาวธาตุลมพลังงานเป็นอย่างไรดวงของชาวธาตุลมนะคะดวงของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมพลังงานเป็นอย่างไรขอดูหน่อย อืม ดวงของชาวธาตุลมนะคะดวงของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมพลังงานเป็นอย่างไร ว้าว โอเค ดวงของชาวธาตุลมพลังงานเป็นอย่างไร ดวงของชาวธาตุลมพลังงานเป็นอย่างไรคะ อือฮึ ดวงของชาวธาตุลมพลังงานเป็นอย่างไร ดวงของชาวธาตุลมพลังงานเป็นอย่างไรขอดูหน่อยค่ะดวงของชาวธาตุลมพลังงานเป็นอย่างไร อืม ดวงของชาวธาตุลมพลังงานเป็นอย่างไร ดวงของชาวธาตุลมพลังงานเป็นอย่างไรคะขอดูหน่อยสิ อืม ไพ่นะ จี้เจ็ดเหรียญหนึ่งดาบเก้าถ้วยแปด เหรียญเก้าไม้เท้า พลังงานในวันนี้ก็ไพ่ในกองกองตรงนี้ก็เป็นไพ่เล็กๆทั้งนั้น แล้วก็ energy ของบางท่านมีพลังงานรักของบางคู่ที่แบบว่าอยู่ในจุดที่จะต้องดูสถานการณ์กับอะไรบางอย่าง อืม พลังงานของบางคู่ตรงเนี้ยอยากมีการสื่อสารที่เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกุญแจสำคัญ ของของความสัมพันธ์ หรือเป็นเหมือนคล้ายๆกับพื้นฐานของความรักที่มันมีผลกับคู่รักบางท่านตรงนี้ของลม มากๆ เพราะว่าเพราะว่าอะไรไพ่ในวันนี้นะคะ energy ในวันนี้คือมีบางท่านที่เป็นลมตรงนี้ที่ดีลกับชาวธาตุน้ำ ธาตุลมด้วยกันเองก็ได้ แล้วก็ธาตุไฟได้ energy ตรงนี้มีไพ่ใหญ่อยู่สองใบในวันนี้ ไพ่มี High Priestess ไพ่มี energy ใบใหญ่ใบหนึ่งขอพูดไปพร้อมๆกันเลยกันไพ่มีไพ่ Death energy ตรงนี้เป็นพลังงานที่เป็นธาตุลมบางท่านน่ะดีลกับชาวพิจิก ชาวธาตุน้ำได้นะ อืม แล้วก็มีบางคนตรงนี้ที่เป็นพวกชาวธาตุลมบางท่าน บางท่านนะดีลกับชาวอ่าคนไกลได้ บางท่านดีลกับชาวต่างชาติได้ บางท่านดีลกับพลังงานคนที่อยู่ในเครื่องแบบหรือคนที่ทำงานในสายเกี่ยวกับความเขาเรียกว่าเป็น สายที่เกี่ยวกับชีวิตได้ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ หรือเป็นคนที่คุณเกี่ยวข้องได้ สายทหาร สายตำรวจ สาย คนในเครื่องแบบ สาย พยาบาล สายหมอ สายประกัน สายอะไรก็ได้ที่เป็นเกี่ยวกับชีวิตหรือ life อยู่ตรงนี้ และที่สำคัญไข่จะบอกว่าพลังงานตรงนี้ยังเป็นสถานการณ์ complicated หรือซับซ้อนในพลังงานรักของลมบางท่านกับใครบางคนอยู่ สำหรับบางท่านนะคะ อืม และ energy ตรงนี้มีลมบางท่านที่มี energy ที่การเหมือนคล้ายๆกับว่า มีโมเมนต์ที่ผ่านช่วงเวลาของการจบความสัมพันธ์กับใครมา ด้วย ไม่ว่าตอนนี้คุณกับใครบางคนจะได้มีการติดต่อหรือคุยกันหรือไม่ยังไงก็ตาม แต่มีคู่บางท่านตรงนี้ที่มีการจบในความสัมพันธ์ เพราะว่าไพ่มันเป็นแบบ คือถ้าไพ่ในชาร์ตเนี่ย มี Death Death ขึ้นเนี่ย มันเป็น energy ที่เกี่ยวข้องกับอย่างที่ใครบอกคือคนในลักษณะที่เป็นเครื่องแบบหรือคนที่ทำงานในสายอาชีพที่เป็นเกี่ยวกับชีวิต แต่ไพ่นี้มันหมายถึงในเรื่องของการจบหรือ the end the end of beginning ค่ะ the end of beginning หมายถึงจุดจบเพื่อการเริ่มต้นบางอย่าง เพราะฉะนั้นมันมีคนที่เป็นธาตุลมตรงนี้ที่ต้องผ่านในเรื่องของการจุดจบหรือจุดเปลี่ยน หรือ the end ของอะไรบางอย่างในชีวิต บางคนอาจจะเกี่ยวในความสัมพันธ์ หรือบางทีเป็นการจบกับอะไรบางอย่างในชีวิตของชาวธาตุลมบางท่าน อืม energy ตรงนี้มีพลังงานที่ค่อนข้างที่จะรักบางท่านมีสถานการณ์ที่มีความซับซ้อนในโมเมนต์ตรงนี้ในสถานการณ์ตรงนี้ในช่วงเวลาแบบนี้ หรือบางคนได้มีความเกี่ยวข้องมาในก่อนหน้าคลิปนี้ได้ด้วย อืม เขาจะบอกว่าบางท่านตรงนี้เป็นธาตุลมบางท่านที่แบบว่า ผู้หญิงบางคนนะ ผู้หญิงบางคนสามารถมี energy ที่เหมือนคล้ายๆกับมีเซนส์หรือมีสัญชาตญาณหรือมีสัมผัส สัมผัสพิเศษบางอย่างที่คุณจะรู้สึกหรือเซนส์กับอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะในเรื่องของความรักด้วย อืม เพราะไพ่มันมี energy psychic ที่เป็นไพ่ High Priestess อยู่ตรงนี้ แล้วก็ใครจะบอกว่าถ้าสมมติเป็นพลังงานที่ลิงก์กันกับคลิปนี้ แล้วคุณเป็นผู้หญิงธาตุลมที่เกี่ยวข้องแล้วพลังงานคุณลิงก์กับไพ่เหล่านี้ Energy High Priestess เนี่ยจะเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะ โดยเฉพาะเจ้าชะตาผู้หญิงเลยนะ จะเป็นพลังงานที่รักเนี่ยอาจจะต้องเหมือนคล้ายๆกับว่า บางครั้งจะต้องผ่านช่วงเวลาหลุมดำ ผ่านช่วงเวลา complicated หรือรักที่ซับซ้อน ผ่านช่วงเวลาที่บางทีรักเนี่ย มันแบบว่ามันใช้เวลาพอสมควรนิดนึง อืม แล้วไพ่มี Death ด้วยอ่ะ เออพลังงานตอนนี้มี energy ของไพ่ของการรอคอยอีกใบหนึ่งด้วย และที่สำคัญมีลมบางท่านที่ดีลกับชาวคนไกลได้ค่ะ รัก long เอ่อรัก long distance รักทางไกลได้ หรืออาจจะเป็นรักที่คุณไม่จำเป็นต้องเป็นแบบว่าชาวต่างชาติเสมอไปหรอก คือมันมีบางคนที่แบบว่าอยู่กันคนละที่ หรือด้วยปัจจัยบางคนละที่กันอะไรแบบนี้คนไกล หรืออีกในหนึ่งคืออาจจะเป็นบางคนที่ดีลกับต่างชาติไปได้ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับลมบางท่าน มี energy ของการรอหรือการแบบมีเป้าหมายกับอะไรบางอย่าง ใครจะบอกอย่างนี้ว่าถ้าสมมติว่าเป็นใครที่แบบว่าอย่างเช่นเฮ้ยเป็นลมที่ไม่ได้เกี่ยวกับพลังงานรักเลย เป็นพลังงานอื่นๆที่ใครอยากจะแทรกให้ พลังงานตรงนี้หมายถึงเป็นบางท่านที่คุณสามารถมีการจบกับอะไรบางอย่างในวงจรชีวิต แล้วเป็นการมองโอกาสใหม่ๆ มองโดยการมีเป้าหมายแล้วคว้าโอกาสหรือคว้าเหมือนแค่บอกว่ามีเป้าหมายมี mindset มีการแบบ เขาเรียกว่า ตั้งตั้งเป้าหมายมีวิสัยทัศน์กับบางอย่างที่คุณต้องการหรือปรารถนา แล้วพยายามมองให้เห็นภาพแล้วก็ พยายามเขาเรียกว่า มีความปรารถนาหรือมีเหมือนคล้ายๆกับการแบบมุ่ง มุ่งไปสู่เป้าหมายและทำให้มันสำเร็จทำให้มันเกิดขึ้น เออมันมีไพ่ที่เป็นพลังงานนี้มันมี vision มีวิสัยทัศน์มีความปรารถนามีความคาดหวังอยู่ตรงนี้ค่อนข้างสูง แล้วก็มีจี้ของคนที่เป็นพลังงานไพ่รักที่มีการรอคอยกับอะไรบางสิ่งมากๆเช่นเดียวกัน พลังงานไพ่ตรงนี้ไพ่มีแปดไม้เท้าคือพลังงานบางท่านเป็นลมที่สามารถเกี่ยวกับรักแบบว่าพวกแบบเขาเรียกว่า อะไรอ่ะเอ่อโซเชียล date app อะไรแบบนี้ได้ก็คือถ้าสมมติว่าใครที่เป็นพลังงานที่แบบว่าเจอรักออนไลน์หรือคุยกับใครออนไลน์หรือต้องใช้ในเรื่องของแอปพลิเคชันหรือเขาเรียกว่าโซเชียลออนไลน์ต่างๆมามาสานรักมาสานสัมพันธ์มาคุยกันก็ ใช้ให้เป็นประโยชน์ใช้ให้ดีแล้วก็อะไรที่มันดูไม่เข้าเขาก็ให้ระวังแค่นั้นเองนะคะเพราะว่าสมัยนี้เนาะคือคือ ใครเจอดีก็ดีไปใครเจอไม่ดีก็แบบมันแย่เออเพราะไข่เป็นคนที่มีประสบการณ์เรื่องรักออนไลน์แบบนี้โดยตรงเจอทั้งแย่แล้วก็เจอทั้งปังแล้วก็ปังมาจนถึงทุกวันนี้ จนแต่งงานมีลูกกันเนี่ยแหละอืม ทุกอย่างมันเป็นเรื่องของจังหวะและดวงด้วยมากๆเป็นเรื่องของโชคชะตาและพรหมลิขิตทีนี้ energy ตรงเนี้ยพลังงานตรงนี้ไข่มีความรู้สึกว่าลมบางท่านเป็นคู่รักที่อยากจะมีโอกาสคุยกันหรือสานต่อหรือสานสัมพันธ์หรืออยากให้รักอะมันมีอะไรที่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบว่า ไปในสู่จุดที่มันดีขึ้นหรือพัฒนาไปได้มากกว่านี้มากๆเลย อืม ไพ่มันเลยมีพลังงานที่แบบว่าคุณจะต้องเหมือนพยายามแบบ มีศรัทธากับบางอย่างโดยเฉพาะลมบางท่านที่รู้สึกว่า คุณไม่สามารถคุยกับใครได้คุณไม่สามารถรับใครเข้ามาได้หรือใครบางคนไม่สามารถรับคุณได้ในชีวิตตอนนี้ใครบางคนกับคุณต้องเหมือนกับมีมีการแบบ the end หรือจบกับอะไรบางอย่าง มีสถานะที่เปลี่ยนไปอะไรแบบนี้คือพลังงานมันมีแบบนี้แน่นอนเพราะอะไรไพ่ในวันนี้นอกจากนี้มันมีพลังงานนี้ด้วยค่ะบางคนนะคุณอย่างที่บอกคุณอาจจะเป็นพลังงานลมที่ดีลกับลมด้วยกันเองได้และที่สำคัญไพ่นี้คือมันเป็นไพ่ที่เป็นผู้หญิงควีนตรงนี้ราชินีนั่งอยู่ในเก้าเก้าอี้หิน ที่เป็นบัลลังก์และเอาดาบกั้นแบบนี้ไข่มีความรู้สึกเลยว่า พลังงานลมบางท่านตรงนี้เป็นพวกคู่ที่บางทีแบบเป็นช่วงโมเมนต์ที่แบบว่าไม่สามารถที่จะคุยกันหรือสานต่อหรือเป็นคู่พวกคู่บางคู่ที่ต้องเหมือนแบบว่าต้องเงียบ หรือต้องแบบอย่าเพิ่งเข้ามาหากันอะไรแบบเนี้ยหรือเป็นอีกในหนึ่งคือเป็นลมบางท่านที่แบบว่าพยายามไม่อยากให้ใครเข้ามาในชีวิตในตอนนี้ หรือเป็นอีกในหนึ่งคือที่มีใครบางคนพยายามเหมือนแบบว่าไม่อยากให้ลมเข้ามาในชีวิตของบางท่านในช่วงโมเมนต์แบบนี้เป็นพลังของบางคู่ที่มี energy ของการรอกันสำหรับบางท่านและเป็นบางท่านที่หมายความว่าต้องมีความศรัทธาเชื่อมั่นเพื่อผ่านช่วงเวลาที่มันซับซ้อน เพื่อผ่านช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงบางอย่างมันมีพลังงานที่เป็นลักษณะของ the end of beginning สำหรับบางคู่อยู่ตรงนี้ อืม ทีนี้นะคะขอดูพลังงานของไพ่นางฟ้าหน่อยสิว่าไพ่นางฟ้าจะขึ้นมาบอกอะไร ขอดูพลังงานไพ่นางฟ้าเนี่ยค่ะว่า พลังงาน จะบอกพวกคุณอย่างไร ในเรื่องของความรักกับชาวธาตุลมนะคะนางฟ้ามีอะไรต้องการจะบอกชาวธาตุลม คำตอบจากนางฟ้ามีอะไรที่ต้องการจะบอกชาวธาตุลมในวันนี้เกี่ยวกับพลังงานรักขอดูหน่อยค่ะ คำตอบจากนางฟ้ามีอะไรจะบอกธาตุลมในวันนี้ อ่ะพลังงานมี energy เนี่ยนะคะพลังงานในกองไพ่มี improving health ก็คืออะไรก็ตามถ้าสมมติว่ามันเป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าสภาพตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพทางจิตสุขภาพทางกายสุขภาพทางใจอะไรก็ตามแต่ขอให้หลายท่าน มันคล้ายๆกับ ดูแลตัวเองให้ดีเพิ่มพลังงานให้กับตัวเองไม่ว่าจะเป็นทางใจ ทางกาย ถ้าใครที่รู้สึกว่า energy ของคุณหรือร่างกายหรือจิตใจของคุณมันเป็นอะไรที่แบบว่า ผ่านกระบวนการที่มันทำให้รู้สึกว่าพลังงานของคุณมันต่ำลง ความรู้สึกของคุณมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ down หรือร่างกายของคุณมันค่อนข้างจะแบบ low energy พยายามเพิ่มพลังงานหรือดูแลตัวเองให้ดี เพราะว่าด้วยความที่ไพ่ในวันนี้มันมีไพ่หนึ่งที่เกี่ยวกับพลังงานนี้โดยตรงก็คือไพ่ที่มี energy death อยู่ตรงนี้นะคะ อืม ทีนี้พลังงานของไพ่มันมี energy แบบนี้ด้วย reconsider ก็คือบางครั้งโดยเฉพาะในเรื่องของพลังงานรักด้วยมันมีอะไรบางอย่างที่บางทีชาวธาตุลมจะต้องอยู่ในกระบวนการที่ต้องได้คิดต้องได้ไตร่ไตร่ตรองต้องได้ทบทวนต้องได้ใช้ในเรื่องของกระบวนการการตัดสินใจความคิดเข้ามาเป็นจุดที่สำคัญมากๆแล้วก็บางคู่ตรงนี้เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ด้วยอืมนะอันนี้ก็จะเป็นพลังงานสั้นๆตรงนี้ถามว่าถ้าให้ถ้าให้ไข่พูดจากหน้าไพ่ที่ไพ่หลักๆในวันนี้ห้าใบขึ้นน่ะพลังงานรักในตรงนี้ถือว่าเป็น energy ที่เป็นรักที่ไพ่แบบสวยหรือยังหรือแบบดีหรือยังหรือเป็นไพ่ที่ปลอดภัยหรือยังก็อาจจะยังไม่ค่อยสักเท่าไหร่เพราะว่าด้วยความที่ไพ่ในวันนี้ High Priestess กับไพ่ Death ต้องบอกตรงๆว่าเป็นไพ่ที่อืมพลังงานมันจะค่อนข้างอยู่ใน energy แบบกลางกับ negative ลงไปนิดหนึ่งเออแล้วมาด้วยไพ่ที่มีพวกแบบ energy แบบ Queen ดาบอยู่ตรงนี้ด้วยอะไรแบบนี้นะคะเพราะพลังงานในวันนี้ไม่มีไพ่ถ้วยกับไพ่เหรียญเลยอืมอ่ะไม่เป็นไรค่ะเราก็ให้พลังงานบวกกันแล้วก็ขอให้มีศรัทธาต่อกันมากๆขอให้มีศรัทธาในเรื่องของพลังงานอ่ะความรักศรัทธาในตัวเองศรัทธาในสถานการณ์หลายอย่างที่คุณจะมีพลังงานที่ดีมาจากแรงศรัทธาและแรงแรงแรงใจแรงใจแรงกายที่เป็นพลังงานบวกๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะให้กำลังใจทุกคนไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามถ้าใครที่มีความสุขอยู่แล้วดีมากค่ะใครที่แบบว่าเป็น energy ธาตุลมที่ยังไม่ happy ขอให้มีความสุขขอให้มีพลังงานบวกและมีศรัทธาใครก็จะดูดูส่วนตัวหรือสั่งไวเปอร์ทำมาที่ไลน์ของใคร เค เอช อาร์ ดี แซด วันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ